พี่ถ้าไม่อ่านว่าบ้านคนรวยพี่อ่านว่าอะไรอะเนี่ย
โฮการ์เด้น
โหอ่านไม่ออก
ฮาอะไรเนี่ยเดลพัทอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันเอาภาษาอะไรมาเขียนนะก็งงอยู่เหมือนกัน
มาถามอะไรอะ
เกมจีน
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอ่ะซื้อแพทเขามาเล่นพี่
เอาแล้วจีนไม่ได้เป็นคนสร้างเหรอ
มัน จีนเป็นคนสร้างไงแต่เราซื้อ patch เขามาเล่นก็คือเรา เนี่ย patch ที่เรากำลังเล่นอยู่อะคือเรามันเป็น patch เมื่อสามเดือนที่แล้วที่เขาเล่นกัน
อ๋อไทยเอามาเปิดอีกทีนึงแบบนี้ใช่ป่ะ ซื้อลิขสิทธิ์มาเหรอ
ก็เหมือนใช่เหมือนพี่มาซื้อแฟรนไชส์อ่ะใช่ใช่ใช่ซื้อแฟรนไชส์มาเล่น
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าเมืองพวกนี้มันมี มันมันมีใน PUBG พี ซี นี่เนี่ยก็ต้องเป็นแต่ว่าคนที่อยู่พับ ไอ้ PUBG พี ซี เขาอันนี้นะเป็นคนเกาหลีสร้างไม่ใช่เหรอ
ก็อันนั้นก็ไปทาง New State ไง
ใช่ อันนี้มันเป็นของ Tencent นะ
แต่ว่าชื่อเมืองมันเหมือนกันปะ
อะไรนะคนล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 ะ
ชื่อเมือง
อ๋อชื่อเมืองไม่มันมันก็ได้ลิขสิทธิ์กันแหละแต่ว่ามันคนละบริษัทนะ PUBG ที่เราเล่นอยู่กับนิวอะ
ใช่ใช่คนละบริษัทเลย
ของอย่างพี่อะ
ทางนู้น
อันนี้
พี่เป็น
จะไป
ขออะไร
partner กับ ของอันเนี้ยของพับอันเนี้ยของ Tencent ที่พี่ได้ที่ได้เงินเดือนกันใน partner PUBG ทั้งหลายอะ คือจริงๆ patch ที่เราเล่นอะคือเราเหมือนเล่นช้ากว่าจีนตั้ง
อัปเดตตามเขา
สามเดือนอะ ใช่อัปเดตตามเขาฉะนั้นอะเวลามันมี bug อะไรอะแล้วเวลาคนไทยไปโวยวายอะผมอยากให้ไม่โวอย่าไปโวยวายเลยครับบอกเขาดีๆดีกว่าเพราะเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันตอนที่ไอดีผมโดนแฮ็กไปอะ
เลยครับอาจารย์
เขาไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะเขาก็ช่วยนะทีมงานไทยทุกคนอะโหช่วยจัดเลยแบบส่งเรื่องไปจีนให้ไปนู่นไปนี่ให้มีเอกสารอะไรอย่างดีเลยแต่คือแบบทางจีนมันรับเรื่องมาว่าแบบมันแก้ไม่ได้อะเวลาตอนที่ผมโดนแฮ็กมันเกิดเนื่องจากช่องทางโซเชียลไงมันไม่ได้เกิดจากตัวเกมเขาก็คือโดนแฮ็กจากแพลตฟอร์ม Facebook หมายถึงว่าถ้ามันเป็นของไทยจริงๆอ่ะมันคงจะแก้จบไปนานแหละเพราะว่าหลักฐานก็มีนะผมโดนแฮ็กคา stream อะไรเงี้ยทุกอย่างมันครบหมดอ่ะ แต่มันไม่ใช่ของไทยไงอย่างว่าถ้าให้ผมอธิบายคือพี่จะแบบงงเลยว่าแบบมันทำยังไงให้ผมเอาคืนไม่ได้อะมันฉลาดมากอะ คือมันแบบมันดักทุกทาง
พี่พี่พี่มีคน มีคนมีคน
คือคือมันลบลบบัญชีออกไปเหรอ
มันไม่ใช่แค่ลบบัญชีพี่ดาอย่างพี่ดากำลังจะกู้บัญชีใช่ไหมพี่ มันก็กู้ไปมัน
เออ
โอ้จะน็อกอยู่ละ
ก็กู้ก่อนหน้าพี่ดาแล้วแล้วมันก็ส่งเรื่องแบบมั่วๆไปอะส่งเรื่องมั่วๆไปย้ำๆให้พี่ดาโดนแบนอะ
มีคนอยู่บ้าน
อ๋
เหมือนให้พี่ดาโดนแบนอ่ะก็คือเวลาพี่ดาจะส่งเรื่องจริงๆส่งไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณโดน
อ
หนูเห็นคนเดียว
แบนคุณส่งหลายรอบเกินอะไรเงี้ย
อ๋อเหลี่ยมเตอะ มันทำอาชีพเว้ยมันทำอาชีพมันทำอาชีพ
โอ้มันดักทุกทางผมบอกให้ มันดักทุกใช่มันดักทุกทางมันเป็นมันเป็นงานมาก
มันแฮกอาชีพไง
คือใครที่บอกว่าใครที่บอกว่าโหรู้นู่นรู้นี่นะเดี๋ยวเจอมันเนี่ยคือแบบโหแม่งทุกทาง
และภายในแค่ระยะเวลาไม่กี่นาทีนะโคตรไว
ไออันนี้คือที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คือภายในระยะเวลาไม่ถึงไม่กี่นาทีแล้วสิบห้านาทีผมให้แค่เต็มที่เลย
มันไวมาก
โตโต
ก็เคยโดนเหมือนกัน
พ้นสิบห้านาทีไป
ตัว
พ้นสิบห้านาทีไปคือคุณจบละอนาคตคุณจบเลยทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้คนไปไหนเบิร์ดวะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ย มีคน
Watch out!
ใช่เหรอ
เปล่าวะ ว่าใช่วะ
เชื่อใครได้บ้างวะเนี่ยมีคนเปล่าวะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงแถวตรงเนี้ย
โหอย่างงี้มั่วแล้วถ้ามาตรงนี้คือผมรู้เลยว่าอะไร
ไม่มั่วมันมีรถจอดอยู่มันมีรถจอดอยู่เอาไม่ใช่
นั่นไงผมว่าแล้วผมรู้เลยอะไรหลังคาเนี่ยผมเป็นบ่อย
<laughs>
โอ้โห ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าพี่มาร์กตรงเนี้ยคือผมรู้เลยว่าอะไร
ผมอ่ะอ่าแต่ละลองตองแต่ง
กำลังตองแตง
โอ้
เสียหายหลายแสน
น้องขับ น้องขับวนไปเป็นแสน
เฮ้ยย่าไอ้ขับรถเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยรอบเนี้ย
โอ้ให้น้องตัวตึง
เอาว่าเฮ้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ยขับรถหนีแล้ว
ขับรถ
เดี๋ยวนะมึงหนีกูเพื่อ
เออจริงเหรอ
โอ้พี่รถมันเต็มอ่ะโอ้โหเต็มเลย
โอ้ยยังไง
เต็มกราฟ
ยังไม่
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตายเลยตายเลย
พี่ผมว่ามันจะหนีว่ะเชื่อผมไหม
เดินเลยปะ
เอ้ยไม่หนีไม่หนีไม่หนี
เข้าหัวเข้าหัวอุ้ยเอา
น้องเดินเลยดีกว่า
เอาเอาเอามาดิมาดิ
อืมหนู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 
แล้วหิวคิวอยู่แล้วด้วยจังหวะนี้แล้วไปแล้วครับโอ้โหซับหนึ่งซับสองครับแล้ว
หนูหนู
วาย ที เปิด แว
หนูหนู
ด เอ็ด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 กองตัดกองตัด
หนู หนูหนูโอ้ยพี่ยามแซงมาแล้ว พี่ยามแซงมาแล้ว
กองตัดกองตัดเอาเฮ้ย
โอ้ผมไม่โคตรไว
อะไรวะนะ
ไอ้ยาน็อกกูว่าแล้วปล่อยปล่อยให้มันโดนลากปล่อยมันโดนลาก ปล่อยมันโดนลาก
ไม่ละสรุปผมไม่ได้คิวด้วยโอ้โห
ปล่อยแม่งโดนลากเลย
เป็นไงหนูขับรถโคตรเก่งอ่ะ
มัม
ทำไมอะพี่
เองบอกว่าเออไปหามันโทรหามันไม่ติดใช่ป่ะมันบอกว่าเอ้าก็เองบอกว่าเองไปหาสาวแล้วให้มันเงียบๆไว้แล้วจะให้มันยังไง
อืม โอ้ย
โอ้โห
แม่พี่พี่มันเล่นแรงว่ะพี่
ถูกของมันนะ แล้วจะให้มันทำยังไงอ่ะก็เองบอกให้มันมาหาก็เองบอกเองมาหาสาวแล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่ไปเข้า นั่นไงพี่ไปให้ท้ายมันไง
มันคอมเมนต์อยู่ก็นั่นนะมันก็คอมเมนต์อยู่คนดูก็เยอะแยะเขา
พี่ ไม่แล้วพี่ พี่ไปให้ท้ายน้องมันไง
พี่มีปลายปืนอันอื่นปะ
เอา พี่ก็แค่อ่านให้ฟัง
ทีนี้
มีปลายปืนแบบ ที่ไม่ใช่เก็บเสียงแบบมันดีดอ่ะ
โอ้โหทีนี้น้อง
เอางี้ดีกว่าน้องคือพี่ฟังความสองฝ่ายไงเออพี่ฟังเองแล้วพี่ก็ฟังน็อตครับเอ้ยแต่เหตุผลในน็อตมันเอาเรื่องอยู่นะ
มันจะเห็นผลเราเรื่องได้ไงพี่พี่มันก็พูดโหมันก็พูดธรรมดาเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แหละแต่คือพี่ไปเชื่อวะเนี่ย
เอา
พี่ไม่มีความเป็นกลางเอาง่ายๆคือพี่ไม่มีความเป็นกลาง
อุตส่าห์ไม่พูดนะมาใส่ร้ายแบบนี้นั่นไงแล้วมันพูดหมดดิไอ้น็อตอะ โอ้โหตายนะ
โอ้ยนี่แม่กาผมตายนะว่ะพี่
ตายนี่ดีนะช่วงนี้
โอ้แล้วบอกแล้วบอกพี่น้องกันในน้องรัก
ดูเหมือนมันไม่ผิดเลยนะเหมือนเองไม่ว่ามันก่อนอะแล้วมันก็พอคนพูดขึ้นมาปุ๊บเองนี่จุกเลยมา
เออพี่ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าพี่เอาเอาเป็นว่าผมขอโทษน้องมาดีกว่าขอโทษนะน้อง
เออเออไปจบจบไป
โอเคจบจบไป ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดูครั้งแรกกด report ตรงไหนครับ
ตัวเดียวว่าเฮ้ยไม่ตัวเดียวไม่ตัวเดียว
ไม่เกินสี่ไม่เกินสี่
พี่ดาไปชนแล้ว พี่ดามองซ้ายให้ครับพี่เล่นเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยแอบมุมตึก
เฮ้ย พี่ดา เรียบร้อย ไปเลยมืดตึบ
โอ้โหแล้วเป็นลากเลย
มืดตึบ
พี่ผมเอ้ยย่าระวังนะ
มุมตึก
โดนโดนเอาตายเลย
ย่าพี่ระเบิดย่าระวังย่าระวัง ตายเลยฮะจะได้ไม่ระเบิด
ตายเลยตายเลย
โอ้พี่ดาโดนลากเฉยครับไม่เป็นไรพี่ดาอย่างน้อยพี่ก็ยังมีความดี
มืด
first aid พี่ก็อยู่ในใจผมตลอดไป ที่พี่ดอยให้ผมอะ
กูตามใจย่าแหละมันจะทำอะไรมันจะขับอะไรก็เรื่องของมัน
<laughs>
เออเออเอาเต็มที่
เราก็มีหน้าที่นั่งเจอคนก็แค่ยิงแค่นั้นแหละ
เต็มที่ไอ้น้อง
เองจะทำอะไรก็เรื่องของเองเลย เอาที่สบายใจอ่ะ
พี่ ปล่อยตามเองฟรีสไตล์เลย
เออเออค่ะ
อืม
เออโอเคย่าจัดไป
ตามมันตามตามใจมันเอ้ย
ไอ้ใส่ไอ้ใส่ไปให้หมดแม็ก
ขวามือมีอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ขวามือมันเห็นอะไรอ่ะ
เออโอเค
เออก้อนหิน
รถมันสะบัดอ่ะ
จัดไป
ไม่สะบัดได้ไงยางหลังแตก
เฮ้ย
ไปมีมีคนมีคน
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเต็มเลย ยิงเถอะ
ได้ได้
โอ้ไปไปไปอีกนิดนึง
เอ็
ได้นะ
ว่าได้อยู่
มเอาเอาพร้อมกันว่าพี่เอ็มเอายังเอายัง
เอาเอาเอาเอ้ยเฮ้ยมึงจะขับรถตัดหน้ากูทำไมเนี่ยเอา
ยิงได้นะยิงได้ ขวาขวาขวามีอีกตัวนึง
โอ้พี่เอ็มยิงเม็ดเดียว
แล้วก็ตรงนี้
นัดเดียวตายเลย
อย่างชอบเลย
เอ้าโดนหา
แล้วพี่เอ็มยิงเม็ดเดียวได้เลยพี่ดาดูผมดูผมยิง
ที่มันยิงคนในห้องน้ำมันยิงคนในห้องน้ำ
บอกกูเพื่อ
<laughs>
ช่วยอะไรมึงได้มั้งวะถามหน่อยดิน้องระยะเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วพี่เอ็มมาแล้วอยู่หน้าแล้ว
อุ้ยสองตัว หัว แล้วเอ้ยโอ้โห
หัวแตก โอ้เจ็บมากเลยตัวชุดผ้า
เฮ้ยมันโดนใครยิงอ่ะโดนย่ายิง
ย่ายิงย่ายิง
โอ้โห
โดยเม็ดหนึ่งตรงน้ำอ่ะ
เม็ดเดียว damage พี่หรือเปล่าน้อง
เม็ดเดียวเลยของ ของโอ้โหพี่เอ็มผมถามจริงพี่ยิงโดนบ้างหรือเปล่า
<laughs> เอาไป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 อยากได้ก็ให้อยากได้ก็ให้เอาไปเลย มึงคิดไงกับไอ้พระกา
อุ้ย
ซ้าย
โห ตกใจเลย
ดึงได้ป่ะดึงได้ป่ะ
save แล้วพี่ save แล้ว
ล่วงเดมาเดมาเด
น่ามี smoke เปล่า
ไอ้ลูกหนึ่ง เฮ้ย
มันจะไปชุบเพื่อนมันพี่มันจะไปชุบเพื่อนมันพี่เอ็ม
มามัน
รีบจับก่อนเดี๋ยวมันต้องจับมัน
ตัวตัวตัวหลังมันเจ็บตัวหลังมันเจ็บไม่เป็นไรพี่ตัวหลังมันเสริมได้
วันนั้นชุบไอ้ยาห้ารอบแม่งทอดได้เลย
มันขับมันขับ มันขับไปชุบไอ้นี่ไงตัวที่พี่เอ็มยิงน็อกอะ
ชุบไอ้ยาห้ารอบทอดได้เลยเหรอไอ้เหี้ยคนหรือไก่เนี่ยเงยชุบอะไรขนาดนั้น
เอ้าไอ้เหี้ย
พี่ยาระเบิดน็อกพี่เอ็มถอยมาพี่เอ็มเต็มเลย
ถอยถอยไปให้ถอย
น็อกน็อกน็อก
เออไม่อีกตัวมันห้องน้ำมีอีกตัว
น็อกสอง
เออตรงนี้อีกสองตัวเฮ้ย
พี่เอ็มถอยมาซ้ายมันจะยิง
ไอ้เหี้ยมาจากไหนอีกตรงนี้
พี่เอ็มมองซ้ายไปดิ
เอ้าไอ้เหี้ยไกลๆน็อกเฉยเลยยิงทะลุ smoke ไป
ซ้ายมันเนี่ย เดี๋ยว ผมเล่นมินิดีกว่าพี่เอ็มเดินว่าผมมินิล็อกเชื่อผมว่าเชื่อมือผมปะล่ะ
อ่าได้มา มา
โอเค
วู้ วู้ว้าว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  ชู
ร้อยต้องเจ็บอ่ะถ้าผมยิงให้พี่ต้องเจ็บอ่ะ
ชู
มันไม่โผล่มายิงพี่เอ็มเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยพี่เอ็มพี่เอ็มผมไม่ได้ล็อกผมเจ็บ
แล้วหัวแตกหัวมันแตก กูจะย่างมึง
ใจเย็นใจเย็นพี่
กูจะย่างมึงกูบอกเลย
ย่างมันย่างมัน
อืม
เตรียมตัวตาย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เป็นปั๊มยาพี่เอ็ม หัวแตกหัวไอ้ตัวแตกว่ะพี่
น้อยอีกกู
กูย่างมึงแน่
พี่เอ็มไปเอา
กูเผา
มันไม่กล้าแล้วมันเจ็บแล้ว
แล้วกูจะปาระเบิด กูจะปาระเบิด มาดิเฮ้ย
อุ้ยหัวแตก
นี่ นี่
หมวกผมไม่ไม่มีไม่ยิงผมโดนเม็ดเดียวร่วงเลยเอาทรมานเขาเกินไปป่ะวะพี่ ยิงดีๆก็ไม่ยิง
ตายทารุณเกิน
มองเป็นเราเป็นคนแบบจิตใจเอาหิตโหดเอามาเหี้ยมเอามาหิต เอามาเหี้ยมเสร็จ